สวัสดีค่ะทุกคน แม่หมอกับช่อง Sweet Fourteen ก็ comeback กลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปเก่าแม่หมอก็ลบทิ้งไปหมดแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ comeback กลับมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอทุกคนนานนานเลยนะคะ ก็ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาโควิดกันมาได้ ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังต้องตั้งหลักต่อไป ก็จงเชื่อมั่นนะคะ ว่าเราจะต้องรอดผ่านไปได้ด้วยกันค่ะ มาแล้ววันนี้แม่หมอก็จะมากับหัวข้อการดูไพ่เรื่อง เราจะโสดต่อไปดีไหมนะ โดยที่จะมีให้เลือกอยู่ 3 กองไพ่นะคะ ก็คือกองที่ 1 มีเจ้าโมจิชาเขียวหรือหินกรีนโอปอล กองที่ 2 เจ้ากิฟขนฟู และกองที่ 3 ก็คือ หินชารอย มาเลือกได้แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ กองที่ 1 นะคะ กองหินโมจิ คุณควรจะเป็นโสดต่อไปดีหรือไม่ แทน อู้ Devil อู้ สามดาบ โอ้ Page of Wands ช่วงนี้คุณน่าจะยังติดอยู่กับความเศร้าบางอย่าง แต่ก็คุณพร้อมจะ move on แหละ แต่การ move on ของคุณเนี่ย คุณต้องเติมเต็มตัวเองซะก่อน มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องการ แต่ว่ายังไม่ได้เติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ ถามว่าเป็นโสดต่อไปดีไหม ก็มีความสุขในฐานะคนโสดไปก่อน ก็น่าจะดีกว่านะคะ จนกว่ารอวันที่เรารู้สึกว่า เอาละ นี่คือเวลาของเรา เอ๊ะ แล้วเราจะเป็นโสดต่อไปอีกนานไหม หรือว่าจะได้มีคู่กับเขาหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ ก็ถ้าคุณอยากจะโสด ก็ไม่รู้ว่ามีใครจะทำให้คุณหายโสดได้หรอกค่ะ คุณเนี่ยมองสูงหวังสูงไปนะ โอ้ย อย่าใช้คำว่าหวังสูงเลยไม่ค่อยถูกหรอก แต่คุณแค่อยู่กับสิ่งที่มันอยู่ในจินตนาการมากไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ต้องมาอยู่กับความเป็นจริงบางสิ่งบางอย่างของชีวิต แต่หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะซึ้งในรสสัจธรรมจน ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะหายโสดกับเขาหรอกนะคะ ก็โสดนี่แหละก็คือความสุขแบบหนึ่ง นี่ไงล่ะ ฟันธงด้วยไพ่ The Fool ใบนี้เห็นไหม ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ ฉันอยู่ของฉันอย่างนี้แหละ สบายตัวดี อ่ะ นี่แหละค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะสำหรับกองนี้ สำหรับกองหินโอปอเขียวก็คือ ฉันอยากโสด แล้วจะทำไมล่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่หมอขอหยิบไพ่ นางฟ้าเพื่อให้คำแนะนำกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ คุณควรโสดต่อไปดีไหม โอ้ distraction คุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่จำเป็นต้องโฟกัสเพื่อทำให้สำเร็จก่อน เพราะฉะนั้นก็สำหรับกองที่หนึ่งเนี่ย อ่ะ ห่วงความโสดไว้นิดนึง นะก็อย่าเพิ่งไปโปรยเสน่ห์ใครมาก ก็เอาแต่พองามละกัน คบกันเป็นเพื่อนไว้ เนาะ เดี๋ยวขอแม่หมอเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคนโสดคุณมีความรักเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นแบบใด สมมุตินะคะ สมมุติ รู้ว่าคุณหวงความโสดมาก สมมุติ ความรักของคุณเนี่ยจะ limited edition เป็นหินออร่าไลท์ 23 ความหมายก็คือ คุณเนี่ยจะต้อง เข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเอง เข้าถึงสิ่งที่คุณเป็นให้ได้มากกว่านี้ คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบพิเศษกว่าใครเพื่อนเลย คุณต้องรับรู้ข้อนี้ไว้นะว่าแบบ คือคุณไม่เหมือนใครเลยนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง รักอิสระ แล้วก็ สิ่งที่คุณควรจะต้องโฟกัสก็คือ โฟกัส ใน การที่จะ deep down ลงไปในการ ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากกว่านี้ ผ่อนคลายตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วก็ไม่ลืมว่าเราคือบุคคลที่สำคัญกับตัวเองมากแค่ไหนนะคะ นอกจากสำคัญกับตัวเองแล้วก็ยังมีคุณค่าและความหมายกับครอบครัวและคนรอบข้าง และเพื่อนที่เรารักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้โฟกัสกับสิ่งที่ต้องการจริงๆ คุณเป็นโสดก็เลิศเลอ perfect แล้วค่ะ แต่ถ้าอยากหายโสดก็ ไพ่ก็แนะนำไว้ว่าก็ขอให้คุณดูจังหวะชีวิตของคุณแล้วกันนะคะสำหรับกองที่1แม่หมอก็ขอจบ การบอกเล่าเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ น้องโบขนฟูนะคะ กับวันนี้ในหัวข้อที่ว่า คุณควรโสดต่อไปดีหรือไม่นะคะ มา โสดต่อไปดีไหม ช่วย โอ้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่ง อาจจะออกแนวบ้างานด้วยซ้ำใจดีแม่บุญทุ่มแหม ถ้ารักใครนี่เทหมดหน้าตักเลย บางครั้งคุณก็ อาจจะเป็นคนคิดมากนิดหน่อย นะหรือไม่ก็ช่วงนี้มีเหตุให้ต้อง คิดมากเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ยังไงเนี่ยคุณก็ เป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับด้วยนะ ถามว่าโสดต่อไปดีไหม ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณ แต่คุณจริงๆแล้วเป็นคนที่ ก็ไม่ค่อยชอบจะอยู่กับผู้คนสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าชอบปลีกวิเวกมากกว่า ถ้าถามว่ามีคนมาจีบไหม มีนะคะ มีคนมาขายขนมจีบเรื่อยๆ หรือเขาก็เห็นความมีเสน่ห์ของคุณ แต่คุณนั่นแหละ ตัวคุณนั่นแหละ ที่ก็รู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ไม่ได้สักคนเลย คุณก็เลยไม่ค่อยมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีคนที่เขาชื่นชมหลงใหลคุณอยู่ ถ้าคุณไม่อยากโสดอ่ะ คุณก็ไม่โสดได้ เนี่ยบางทีคุณดูดุๆไง เขาก็เลยไม่กล้าเข้าหา แต่ถ้านั่นมันคือตัวของคุณก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ว้าว ถ้าถามว่า แล้วเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้หายโสด บางทีอาจจะมาแบบตกใจเป็นเซอร์ไพรส์ในทางที่ดี นี่ไง โอ้โห จู่ๆ ผู้ชายคนนั้น อุ๊ย อาจจะเป็นเพศอื่นก็ได้นะคะ สลับตามใจชอบนะ คนในฝันคนนั้น จู่ๆเขาก็อาจจะ กระโดดข้ามมา เขาก็จะรู้สึกว่า ไม่ทนต่อไปอีกแล้ว ไม่แอบมองต่อไปอีกแล้ว จะเสือสิงกระทิงแรดยังไง ฉันจะฝ่าฟันไปเพื่อให้ได้หัวใจของเธอ คุณนี่สุดๆไปเลย แต่คุณนะสิ คุณก็รู้สึกว่า โอ้ย เซ็ง ชีวิตนี้ หรือว่าคุณอาจจะพักผ่อนอยู่ แล้วอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับแง่คิดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เปิดใจกับความรัก กองนี้รู้สึกอยากจะอ่านให้ยาวเป็นพิเศษ นี่แหละนะ นี่แหละ ช่วงนี้ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายเข้าไว้ แล้วก็จัดการกับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตที่ยังเครียดๆอยู่ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนคลายนู่นนี่นั่นได้ ที่สำคัญคุณยังมีความกลัว กลัวในเรื่องของความรักอยู่ด้วย ทำให้คุณเนี่ยหวงแหนความโสดเหลือเกิน แต่คุณจะไม่โสดหรอกเนี่ย คุณไม่มีทางโสดนะคะ คนที่เลือกกองนี้อะนี่นะคะ คุณไม่โสดหรอกค่ะ มีคนพร้อมที่จะ take care ดูแลคุณไปตลอดชีวิต เขาไม่โกรธคุณ เฮ้ย คุณไม่มีทางโสดได้หรอกค่ะ ขึ้นอยู่กับหัวใจของคุณ คุณต้องเชื่อและปรารถนาและก้าวข้ามออกมาจากความกลัว นี่ค่ะ คุณจะได้พบรักแท้นั้นแน่นอน ว้าว ขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้านะคะ โอ้โอ้โอ้ใบนี้ใบนี้หล่นลงมาเลย ว้าว responsibility นี่แหละค่ะ คุณนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณจะสุขแบบโสด จะสุขแบบไหนก็แล้วแต่จะมีแฟนไม่มีแฟน คนคุยกิ๊กกักอะไรเนี่ย คุณก็จงรับผิดชอบ ต่อความสุขของตัวเองนะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะดูแล take care ความสุขของตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน ถ้าคุณอยากมี คุณก็มี ถ้าคุณไม่อยากมี ก็แล้วแต่คุณอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขเนี่ย ขอให้ทำนะคะ บางทีอาจจะไปทะเล ไปน้ำตกไปอะไร เพื่อปรับพลังงาน ผ่อนคลายบ้าง ก็อาจจะทำให้พบรักแท้ก็ได้นะคะ ขอปิดท้ายด้วยไพ่หิน ไพ่หินมีคำแนะนำอะไร แนะนำเพื่อนๆกองกิฟขนฟูกองที่สองนี้บ้าง Golden Healer เห็นไหมคุณอาจจะถึงเวลาต้องฮีลใจก่อนนะคะ คุณต้องฮีลใจตัวเองก่อน เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำหรับการ เยียวยาหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องให้เวลากับตัวเองตรงนี้เพื่อความสุข ของตัวเองแล้วก็ยกระดับจิตใจของตัวเองขึ้นก่อนนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถและมีพลังหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ขอให้คุณจงเข้าใจไว้ คุณอาจจะมองตัวเองในแง่ร้ายไปหน่อยแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่พิเศษแล้วก็มีเสน่ห์มากเหลือ เกินใครจะต้านทานได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะดูจริงจังซีเรียสไปหน่อย ก็ถ้าคุณจัดการกับปัญหาตัวเองได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะดีขึ้น หรือคุณก็ทำใจให้ผ่อนคลายลงนิดนึง แล้ว ทั้งความรักแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ก็จะ ไปสู่ในทิศทางที่คุณปรารถนานั่นเอง ก็จบสำหรับ การบอกเล่าเรื่องราวของไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่2ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3หรือว่าหินชารอยนะคะ กับ หัวข้อที่ว่า คุณควรจะโสดต่อไปดีหรือไม่ โสดต่อไปดีไหม คุณต้องออกมาจากความคิดของคุณก่อน คุณอาจจะ ยังไม่กล้าที่จะเผชิญกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว คุณมีพลังภายในมากมายที่ ต้องการ เปิดเผย คุณคือคนวิเศษ คนหนึ่ง มีความรู้ความสามารถ คุณยังจำเป็นต้องเดินทางในการเข้าสู่จิตวิญญาณของตัวเอง การเข้าสู่จิตวิญญาณนี่ก็คือการเรียนรู้ชีวิตโลกทั่วไป หรือหมายถึงการที่จะทำความเข้าใจตัวเองผ่านสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าถามว่าโสดต่อไปดีไหม โสดแล้วเฮง โสดแล้วปัง โสดแล้วรวย โสดแล้วรุ่งนะคะ กองนี้ ว้าว แต่ว่า หลังจากที่คุณเนี่ยพบแสงสว่างในจิตใจหรือ จู่ๆคุณก็เข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเอง รู้ว่าตัวเองเนี่ยมี ความสุขกับสิ่งใดปุ๊บ นี่ค่ะ คนคนนั้นก็จะเข้ามา ทำให้ชีวิตคุณไม่โสดอีกต่อไป หรือว่าคุณก็จะมีความสุข กับชีวิต แบบเปี่ยมล้นนะคะไม่ว่าจะ อาจจะไม่ใช่ ในรูปแบบของคนรักแต่จะเป็นครอบครัวเพื่อนที่เรารู้สึกสนิทหรือไว้ใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าถามว่าโสดต่อไปดีไหม คุณ โสดให้ซาบซึ้งในชีวิต แล้วคุณถึงจะได้เจอกับ คู่ที่เข้าใจ อย่างเฉียบพลันเลยทีเดียว ว้าว คู่คนนั้นก็จะเข้ามาเข้าใจคุณเกื้อหนุนคุณสนับสนุนคุณโดยที่คุณแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเขาเข้ามาก็คือคลิก โป๊ะเชะ เป็นคนที่ support ทาง จิตวิญญาณได้อย่างดีเยี่ยม นี่ แต่คุณอาจจะต้อง คิดเยอะเลือกเยอะนิดหน่อยหมายถึงว่า เพราะว่าคุณอาจจะเคย เจ็บช้ำมาก่อนหรือผิดหวังเสียใจ แต่ถ้าคุณ move on ได้เมื่อไหร่นะคะ ความรักก็รออยู่ นี่ไง หากคุณออกเดินทางคุณอาจจะได้เจอกับ ความรักนั้นก็เป็นไปได้ หรืออาจจะไป ทำบุญช่วยเหลือ สงเคราะห์คนยากไร้ต่างๆนานานะคะ แต่ที่สำคัญคนที่เลือกหินชารอยกองนี้เนี่ย คุณมีไพ่ที่ มีความปรารถนาจะ เข้าถึงทางจิตวิญญาณ เข้าใจสัจธรรมต่างๆแล้วก็ รู้สึก อยากใช้ชีวิต เรียบง่าย สบายๆให้คุณค่ากับสิ่งที่สำคัญกับชีวิต มากกว่าเรื่องของสิ่งของภายนอก นี่แหละค่ะคือคุณถ้ากับคำถามว่า โสดแบบนี้ดีไหม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อมาตอบคำถามอะไรพวกนี้หรอก เพราะว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าคนที่เขาจะต้องคู่กับคุณ เขาจะต้องเข้าถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณเดียวกับคุณนั่นเอง ก่อนจะจากกันไป ขอเปิดไพ่นางฟ้าให้นะคะ นางฟ้ามีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่กองที่3หินชารอย ว้าว rejuvenation take time to rest and recharge your batteries ช่วงนี้ก็พักผ่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ ให้เวลาตัวเองพักผ่อนผ่อนคลาย ในสไตล์แบบที่คุณต้องการ คุณอาจจะไปอยู่ในที่เงียบๆคนเดียว หรือว่าอยู่ในบรรยากาศที่คุณรู้สึกผ่อนคลายและได้อยู่กับตัวเองจริงๆ คุณอาจจะเป็นคนชอบอยู่คนเดียวมากนะ พูดได้เลย อ่านหนังสือ คุณอาจจะชอบอยู่ในห้องสมุดที่เงียบๆ อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็อีกไพ่ใบหนึ่งนะคะ ขอดูซิ โอ้ Brandenburg Amethyst คนที่เลือกไพ่ทั้ง3กองเนี่ย เป็นคนพิเศษแบบ limited มากๆนะคะ บอกไม่ถูกเลยทีเดียว สำหรับคำแนะนำจากไพ่หินนะคะ คุณเป็นตัวคุณอย่างนี้แหละ เนี่ยแหละ Limited Edition Perfect สุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณโฟกัสกับการทำความฝัน ทำเป้าหมายของหัวใจของคุณให้สำเร็จ คุณอาจจะ beyond ก้าวข้ามคำว่าจะมีโสด จะเป็นโสดดีไหม หรือจะมีคู่ดีนะ ขออภัยที่พูดผิดนะคะ แต่ว่าคุณนะไม่ได้เกิดมาเพื่อคิดแค่เรื่องนั้น คุณนะเกิดมาเพื่อทำบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณบางอย่าง ซึ่งคุณก็ต้องเป็นคนค้นหาคำตอบนั้นด้วยตัวเองว่าคุณนั้นเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้เข้าใจแล้วก็เติบโตไปเป็นแบบไหนในทางจิตวิญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณต้องไม่ลืมว่าคุณคือ Limited Edition ขั้น Beyond สุดพิเศษ สุดๆๆๆไปเลย เป็นตัวคุณแบบนี้นี่แหละ Perfect ที่สุดแล้ว สำหรับกองที่ 3 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ติดตามชมต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ